ทายคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น หมวด สัตว์ต่างๆ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
犬。
สุนัข ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
猫。
แมว ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ネズミ。
หนู ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
クマ。
หมี ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
うさぎ。
กระต่าย ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
リス。
กระรอก ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
トラ。
เสือโคร่ง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ライオン。
สิงโต ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
オオカミ。
หมาป่า ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ヒョウ。
เสือดาว ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ゾウ。
ช้าง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
サイ。
แรด ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
サル。
ลิง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
鹿。
กวาง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
パンダ。
หมีแพนด้า ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
コアラ。
โคอาลา ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
カンガルー。
จิงโจ้ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
シマウマ。
ม้าลาย ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ラクダ。
อูฐ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
カバ。
ฮิปโปโปเตมัส ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
馬。
ม้า ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ロバ。
ลา ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
牛。
วัว ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
キリン。
ยีราฟ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
水牛。
ควาย ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
イノシシ。
หมูป่า ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
羊。
แกะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ヤギ。
แพะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
豚。
หมู ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
山嵐。
เม่น ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
キツネ。
สุนัขจิ้งจอก ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
タヌキ。
แรคคูน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
カメ。
เต่า ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ニワトリ。
ไก่ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
アヒル。
เป็ด ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
トリ。
นก ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
カラス。
อีกา ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
カエル。
กบ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ヘビ。
งู ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
クモ。
แมงมุม ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
コイ。
ปลาคราฟ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
金魚。
ปลาทอง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
タコ。
หมึกยักษ์ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
鮭。
ปลาแซลมอน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
カニ。
ปู เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการทายคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในหมวด สัตว์ต่างๆ ทายถูกกันกี่คำคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในหมวดอื่นๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ